หรือเจ้ากรรมนายเวรนาย
ไปสัตว์มึงแล้วผู้จัดการออกไปก่อน
เต็มเต็ม
ผู้จัดการออกไปก่อนนะข่าวไล่
เอาไปค่ะวันนี้มาเปิดตัวแล้ว
อะไรลูก
Better Together
สามสองหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ครับผม
ก็ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันเนาะ
อ่าใช่ครับผม
อ่าฮะ
ก็เป็น ห้าจี ที่ดีที่สุดจาก True และ ดี แท็ก ค่ะ
เออเป็นอีเวนต์แรก
ใช่ครับผม ใช่แล้วใช่แล้วครับผมก็เป็น
คู่กัน
เป็นโปรเจกต์การควบรวมของ ดี แท็ก แล้วก็ True ครับซึ่งเป็นอะไรที่เออผมว่ายิ่งใหญ่แล้วก็น่าจะเป็นแบบความทรงจำของพวกเราด้วยครั้งหนึ่งอะเนาะที่ได้มาทำงานกันตรงนี้แล้วก็ได้มาอยู่กับครอบครัว
ดูค่ะ
True ทุกคนเลยครับผม
ติดต่อมานานหรือยังคะ
ก็น่าจะมีการคุยกับผู้จัดการสักพักหนึ่งใช่ไหมครับผู้
สักพักหนึ่งแล้วเนอะ
เออ
จัดการใช่
อืม
ใช่ไหมเออ
อ๋อผู้จัดการอยู่นั่นครับ
ไล่ไปแล้วด้วยผู้จัดการออกไปแล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
การการควบรวมกันมันทำให้มีอะไรพิเศษขึ้นมามากมาย
โหเพียบเลยอ่ะ
ใช่ใช่
อ่าฮะ
ก็ทั้งสิทธิพิเศษหลายหลายอย่างเลยค่ะ อย่างก็จะมีถ้าลูกค้า True ก็จะทราบอยู่แล้วว่าอาหารการกินร้านอาหารเขานี่คือแน่นมากๆเนาะ
อ่าฮะ
ใช่
ตอนนี้ก็ยิ่งคูณสองไปเมื่อมีดีแท็
ถูกต้อง ใช่ส่วนของผมเนี่ยก็คิดว่าเรื่อง entertainment เป็นอะไรที่เจ๋งมาก เพราะหลายคนก็ชอบดูหนังอยู่บ้าน
ฟุตบอล
ดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วก็มีการเติมเกมผ่าน Gaming Nation แล้วก็เอ่อแอปพลิเคชันต่างๆด้วยซึ่งเอ่อผมว่ามันจุใจมากๆเลยครับ
เออ ค่ะ เออ
อยากให้พูดถึงตัวหนังโฆษณาเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
เห็นมีหลาย อี พี เลยนะคะ
ใช่มีทั้งหมดห้า episode ได้ดูกันหมดยังดูหมดกันยัง
ดูแล้วเมื่อกี
ดู
้
ดูพร้อมกันเลย
ดูเมื่อกี้
อ่าครับ
เออ
สุดท้ายจะได้บอกรักไหม
เออสรุปคำตอบมันคืออะไรอ่ะ
คำตอบคืออะไร
แต่คนบอกเอ๊ะมันคาใจวันนี้นอนไม่หลับแล้ว
เอ่อ
เราไม่ได้ดู อี พี สุดท้ายปะเนี่ย
ใช่
อ้าว
น่าจะ
โป๊ะนะ
อ้าวจริงเหรอ
เรามาตั้งกล้องก่อนนะเปล่า
เอออ่ะจริงๆเนี่ยลองพูดในใน dialogue เมื่อกี้ อี พี สุดท้ายพูดว่าอะไรนะ
ก็หลังจากที่ผ่านมาสี่ episode
อ่า
ก็มีพูดว่าเราอยากจะบอกว่า
อ่า
เวลาที่เรามีกันและกันมันดีมากๆเลยเนาะ
อ่
อ่
อ่าใช่
า
ามันยังไม่ชัดเจนไงฮะ
อ่ะ เอออ่ะแล้วเฟิร์นตอบว่าอะไรเวลา
ตอบไปว่า เนอะ
นะ
เออ
สั้นเชียว
มันยังไม่ชัดเจนไงหลายคนก็รู้ว่าเอ๊ะมันจะมีมากกว่านี้หรือเปล่า
จบที่ อี พี ที่ห้าเนี่ยแหละค่ะ
หรอจบแล้วหรอเสียดายจัง
จบแล้วเออแต่ในชีวิตจริงไปต่อไหมฮะ
ไปต่อครับความสัมพันธ์เราก็พัฒนาไปเรื่อยๆ
อ่
อ่
ครับผม
า
เออหลายคนมองเรื่องค่าเหนื่อยของเราสองคน
า
ค่าอะไร
อะไรนะ
ค่า
นะครับ
ค่าเหนื่อย
เหนื่อย
ค่าเหนื่อย
ค่าตัวค่าตัว
ค่าตัว
ยังไม่เหนื่อยอะไรเลยนะคะ
ค่าตัว ค่าตัวค่าตัวอาจจะ
เหรอ
อืม
แบบ
ใช่ทำงานไม่เหนื่อยครับยังมีคิวบ้างให้ให้ให้ได้ทำงานอีกเพียบเลยครับพวกเราทั้งคู่
อ่า
หรือว่าพอมันทำงานด้วยกันมันก็เลยแบบไม่เหนื่อยหรือเปล่าฮะ
เอ่อเอ่อโปรเจกต์นี้มันดีมากเลยค่ะมันก็เดินอธิบายได้เรื่อยๆเลยค่ะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
เออ ออกตัวแทนผู้ชายเลยเนาะ
ปกป้อง ไม่ต้องพูดออกมา
เออไม่ต้องออกกล้อง
อืม
เป็นไงบ้างในเออการทำงานในเบื้องหลังเป็นไงบ้าง
เออ
สนุกสนุกก็จริงๆเราแบบเคยคุยกันแล้วเฮ้ยถ้าได้ทำงานมันจะเป็นยังไงแล้วมาถ่ายโฆษณาด้วยแล้วเหมือนเป็นแบบซีรีส์สั้นๆห้าตอนอย่างเงี้ยพวกเราก็เออสนุกแล้วก็ตั้งใจทำกันบ้านตั้งใจทำงานกันทั้งคู่แล้วก็อยากให้งานที่ที่ออกมาเนี่ยที่เราได้รับเนี่ยทำออกมาให้ดีที่สุดอยู่แล้วก็สนุกสนาน
มีคุยกันไหมคะหรือว่าต่างคนต่างเก็บแบบแล้วว่าการทำงานเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยก่อนที่จะถ่ายไปถ่ายกันอะไรเงี้ย
มีนะมีคุยนะอย่าง
ปรึกษากันก่อน
ใช่
นี่ชอบแกล้ง สมมติว่าเป็นซีนไหนเฟิร์น
นี่ครับแจก
หรอ
แบบบทยาวก็จะเอาละแย่อะไร
เออ
ไม่แต่มีซีนหนึ่งอะจำได้ว่าที่เขาให้ถ่ายเซลฟี่กันนะแล้วผมผมก็เซลฟี่หน้าเขาตลอดแล้วซีนหนึ่งเห็นเขาเหนื่อยผมก็เลย
เออ
หารูปหน้าลิงยิ้มขึ้นมา
เอาเอารูปลิงไปใส่อะไรอย่างเงี้ยเออชอบ
อ๋
<laughs> แล้วก็
แกล้งชอบ
อ
ถ่ายแกล้งขำๆครับ
แกล้ง
กรรมตามสนองเรา
อุ้ย
ก็ทำไว้เยอะประมาณนึง
เออ <laughs> แต่ก็ถือว่าเป็นสีสันทำให้แบบการทำงานเราไม่แบบไม่ไม่เครียดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไม่เครียดไม่
คะ
สนุกดีค่ะ
เครียดสนุกครับผม
มีเขินไหมเพราะว่าในบางช็อตมันก็ดูแบบจ้องตากันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ก็ take แรกๆจะมีอ่ะถ้าถ้ากดไปหลายๆ take หน่อยก็โอเคดีขึ้น
เออ แต่ก็ไม่ยากถูกไหมไม่ยากเกินไปอยู่แล้ว
ไม่ยากไม่ยากโอ้ระดับนี้แล้ว
เออเพราะทำมาจากใจ เออเพราะทำมาจากใจใช่ไหมไม่ได้จากบท
เออ
เออ
จากบทนะจากบทนะ
อ่าแต่ inner ว่าคุณได้
ไม่ช่วยเลยอ่ะ
แต่
ทางนี้
ยืนยิ้มทำไมอ่ะ
ทางนี้มีทั้งจากบทแล้วก็จากใจครับ
แต่ อ่
อ
ผม
า
่า
อ่า
inner คือได้
inner ไหม
ฮะ
มาก
มัน improvise กันมาเองเลยไหมคะระหว่างถ่ายแบบมันแบบมัน
inner
real เหลือเกินอะไรเงี้ย
ก็มีมีเล่นกวนๆกันเขาก็ให้
อ่า
improvise ตามภาษาที่เราเล่นแบบกวนเราสองคนก็ชอบกวนกันอยู่แล้วตลอดเงี้ย
อ่า
แต่มัน relate กับความรู้สึกเยอะไหมนาย
relate กับความรู้สึกไหมล่ะ
เออมันอย่างบทตัวบท
เออ
มันก็มันก็เหมือนเวลาเราทำงานเราอยู่ด้วยกันเราก็สนุกแล้วก็เต็มที่ทุกอย่างอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็ก็สนุกสนานนะเวลากินเวลาทำงานอะไรก็ก็สนุกดีนะฮะ
เพราะอย่างเมื่อกี้คนดูรู้สึกว่าเหมือนเล่นมาจากใจกันทั้งคู่เลยอ่ะ
เออ อืม
อืม
บทมันดูแบบสั้นๆแล้วก็มองตากันอย่างเดียว
<laughs> ก็อาจจะด้วยเรื่องเขาก็น่ารักด้ว
ใช่ตามบทเขาน่ารักแล้วก็มันปะติดปะต่อทั้งห้า
ยอืม
episode เลยก็ดีครับแล้วก็สอดคล้องกับ True และ ดี แท็ก Better Together ครับ
เอ่อเรื่องมันมาจาก inspire พวกเราไหมคะ based on true story ชีวิตจริงไหมคะ แบบการเล่นกันจังหวะการคุยกันอะไรเงี้ยเออ
หรือว่าซีนไหนที่รู้สึกว่าเป็นตัวเอง
จริง
หนูว่าคุยโทรศัพท์
คุยโทรศัพท์
กระ
อ่า
ๆเสียงไงนะเสียงไงนะ
ทาย ก็ไปดูเอาเนี่ย อี พี แรกอืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
จะเป็น scene scene แบบนั้นเลยค่ะแบบเก๊กๆกันเนาะเราอะเนาะ
เก๊กเหรอ
อืม
เออ
บ้านะ
เออ
บ้าเหรอบ้าเลยเหรอบ้าเหรอ
อ่ะ เอาฝากหน่อยเพราะว่ากับการควบรวมครั้งนี้ระหว่าง
เอาฝากฝากหน่อยสัญญา สัญญาณชัดเจน
True และดี แท็ก
สัญญาณดีแน่
ครับผมครับผมยังไงก็ฝาก True และ ดี แท็ก นะครับกับการควบรวมครั้งยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็เป็นสัญญาณ ห้าจี ที่ดีที่สุดนะครับ
นะรับสิทธิพิเศษคุ้มแน่นอนค่ะสำหรับแฟนๆ True และ ดี แท็ก ทุกคนนะคะก็อยากให้มาใช้ True และ ดี แท็ก กันเยอะๆนะคะ
อ่
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
า อ่ะ
ขอบคุณครับ
มาเรื่องคู่เราค่ะ
เมื่อกี้ยังไม่ใช่เรื่องคู่เราอีกเหรอ
ยังยังยังเป็นเรื่องงานล้วนๆเลยไม่มีเรื่องส่วนตัว
ใจโอเคโอเค
เขาบอกว่าเขายังจีบเราอยู่ตลอดเวลาเป็นไงเฟิร์น
เออ
เขาให้รอถามเจ้าตัวในวันเนี้ยก็น่าสืบละ
เราถามเฟิร์นเลยเนี่ย
วันนี้เอางี้น้องนายถามเฟิร์นให้หน่อยได้ไหม
ว่า
ที่น้องนายฝากพี่
จีบ
อยากเออ
ถามตลอดเนี่ยเขาอยู่
เออเออ
พี่ฝากถามตลอด
ต่อหน้าแล้วเราเป็นสักขีพยานได้
ไหนๆอยู่ตอนหน้า น้องนายก็ถามเองเลยว่าอยู่คู่กันแล้ว
เออ ว่าเป็นแฟนกันไหม
เอ้ย <laughs> คือคือจริงๆผมก็ยังทำเหมือนเดิมนะความรู้สึกที่เรามีให้ดีๆกันทุกวันเนี่ยแล้วก็ผมก็มั่นใจในตัวเขาเขาก็มั่นใจในความ
เออ
หนูก็มันอืม
สัมพันธ์ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ทุกวันมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยซึ่งมันมันน่ารักมากเลยจริงๆ
เออ
ผมรู้สึกว่าการที่เอ่อเราชอบใครสักคนหนึ่งแค่เขาหวังดีกับเราคิดดีกับเราเป็นคนที่จิตใจดีจริงๆซึ่งคนนี้เขามีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งเวลาที่เสียใจเป็น support เป็น backup นี่คือไม่มีคำบรรยายอะไรอีกแล้วนี่คือ partner ที่ดีมากครับ
อืม
อ่า
อืมวันนี้วันนี้คุณเฟิร์นเขินนะได้ยินจากหูเลยไม่ต้องฝากถามเราแล้ว
เออ
เออไม่ต้องผ่าน
เขาพูดมาอย่างเงี้ยเราเขินไหม
เขาก็พูดให้ฟังอยู่ตลอด
อันนี้บอกกล่าวหรือว่าอวดคะ
บอกบอกเฉยๆบอกเฉย
เขาบอกเหรอ
ครับผม
อ่ะเป็นยังไงเพราะเขาฝากมาถามวันเนี้ยเขาอยากเออเมื่อไหร่จะเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยเรามีคำตอบแล้วยัง
เขายังไม่ได้ถามเลยนะเมื่อกี้ที่เขาพูดยาวเลย
ก็คือน้องนายยังไม่
อ่ะพี่ถามมา
ถาม
เคยถามตรงๆใช่ไหมหรือว่ายังไงลูก
จริงจริงจริงๆเราก็ไม่ไม่ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เท่าไหร่เราอาจจะดูวิธีการปฏิบัติที่เราทำด้วยกันทั้ง
อ่า
เออ
คู่ทำในทุกวันทำอย่างสม่ำเสมอซึ่ง
เออ
เราก็พยายามทำให้มันสม่ำเสมอทุกวันไม่ว่าจะมีเวลาว่างหรือไม่มีเวลาว่างก็ตามแล้วผมก็รู้สึกว่า
เออ
อืมเป็นแบบเนี้ยความสัมพันธ์มันก็พัฒนาดีขึ้นไปเรื่อยๆตลอดเลยครับผม
เฟิร์นเราพร้อมหรือยังคะ
พร้อม
ไม่รู้สคริปต์เข้ามาอย่างนี้
ไหน
ไม่พร้อมหรือยังที่จะแบบเออเดินต่อหน้าไปเรื่อยๆกับน้องนาย
อยู่แล้วค่ะเพราะว่าชีวิตมันดีกว่าเมื่อมีกันและกัน
อ่า เขาไม่ได้ใช่ไหม
ใครมีใคร
ใช่ขาดทูกับดีแท็กไม่ได้
นี่ไง
มีกลับเข้ามาจนได้
พูดอะไรนะลูก
ก็มีใครเขาตอบแล้วทูกับดีแท็ไง
อ่าอ่ะแล้วไม่มีนายเหรอในชีวิต
มีไหมคะ
มีไหมล่ะ
เขาถามเธอค่ะ
เอออ่ะตามนั้นเหรอ
เออมีน้องนายไหม
มี
ขาดเขาได้ไหมคะ
เขาไม่ไปไหนหรอก
อุ้ย มันมันอีกแล้ว
แล้วเดี๋ยวโดนแซว
อะไรขยี้ต่อค่ะพี่พี่นักข่าวค่ะ
โอ้ลงทีมด้วยเหรอ
อย่าแรงมากอย่าแรงมากอย่าแรงมาก
มาวันเนี้ย
ถามมา
เออ
พร้อม อ่ะเป็นไงบ้างกับความรู้สึกที่เวลานายพูดจากจากใจถึงเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือก็ก็เราก็จะค่อนข้างขอบคุณในสิ่งที่เขาเขาเป็นคนสื่อสารตรงๆอยู่แล้วเนาะสิ่งที่เขาทำเขาก็ทำอยู่แล้ว แล้วเขาก็คำพูดเขาก็มีคำพูดน่ารักน่ารักให้เราอยู่แบบ เราก็คุยกันทุกวันนะเนาะก็พูดพูดแสดงออกแล้วก็พูดชัดเจนหมดทุกอย่าง
ใช่
moment หวานคำพูดคำจาน้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ย
ที่ต่างคนเออ
มันมันก็
เปลี่ยนไปเยอะไหม
ก็มีเปลี่ยนเขาก็จะมีมุมที่น่ารักน่ารักอยู่มากๆเลย ซึ่งผมก็ดีใจที่ผมได้ยินคนเดียวนะครับ
เออหลายคนหลายคนบอกว่าเอ๊ะจากแบบ ผู้หญิงตกกระตากอะไรเงี้ยนายสามารถเปลี่ยนให้เฟิร์นเป็นผู้หญิง soft
ไม่ไม่ได้เปลี่ยนนี่คือตัวตนเขาอยู่แล้วผมไม่ได้เปลี่ยน
เรียบร้อยเหรอเราแค่สามารถขุดตัวตนจริงๆเขาออกมาได้
ไอ้ไอ้ไอ้แบบทำเค้กทำเค้กนี่คือตัวตนเหรอ
อายเหมือนกันเนอะ
เออ
อะไรนะ
ทำเค้กนี่เป็นตัวตนไหม
จะบอกชอบชอบไหม
ทำเค้กบอกตรงนี้เลยว่าไม่ใช่ตัวตนเลยค่ะ แต่ว่าอยากทำเพราะรู้ว่าเขาชอบกิน
สรุปว่าเราทำเค้กหรือทำหมูยอหรือว่าทำอะไร
ตอนแรกก็หมูยอเป็นหมูยออันแรกเป็นหมูยอแผ่นใหญ่ อันที่สองเป็นหมูยอแผ่นเล็กกว่าจะมาเป็นเค้กก็ใช้เวลาเยอะอยู่
จริงๆ สองปีที่แล้วเคยทำแต่ไม่ได้ส่งมา เพราะว่าครัวทำแล้วครัวพังใช่ไหม
เออ
ปีนี้ได้
ไม่
ปีนี้ได้กินแล้วเขาทำอร่อยมากจริง
แสดงว่าเรา จดจำทุกอย่างในอดีตได้หมดเลย
จำจำก็มีอะไรก็คุยกันตลอด
น้องนายกล้ากินเหรอคะ
อร่อยมาก อร่อยมากจริงๆเขารู้
รีวิวรีวิวรีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
พูดดีๆนะ
คือเขารู้ว่าผมเป็นคนชอบแครอทเค้ก
มันมีมันติดหน้า
อันนั้นตอบแล้วหน้าเหมือนแกะเลย
นั่นแหละครับเขารู้ว่าผมชอบกินแครอทเค้กแล้วก็ตั้งใจทำให้ แล้วก็เป็นแบบที่ผมชอบคือใส่ถั่วพิแคนใส่อะไรเยอะๆอย่างเงี้ยก็ก็น่ารักมากเลย
ใส่ใจรายละเอียด
ใช่
เรียกว่ารู้ใจทุกอย่าง
ใช่ซึ่งเอาเอาเอาจริงๆแบบ ตกใจแล้วก็เซอร์ไพรส์มากไม่คิดว่าแบบ
ไม่กล้ากิน
ไม่ใช่ไม่ใช่รู้สึกแบบ appreciate กับสิ่งที่เขาทำมากใช้เวลาเจ็ดชั่วโมงในการทำ
ใช่ค่ะเพราะทำแล้วเสีย
อ่าแครอทแครอทหมดไปทั้งสวนว่า
ก็ก็ขูดใหม่หลายลูกอยู่ค่ะเพราะลูกแรกๆเสีย
เราเราเราเก็บ detail มายังไงว่าน้องนายเขาชอบอะไรหรือว่าถามคอยถามเขามาตลอด
เออ
ถามเพราะว่าแบบเราไปปกติจะเราทานข้าวด้วยกันเขาก็จะสั่งของหวาน
ใช่
อ่า
ซึ่งเป็นเค้กแครอท
อ่า
แล้วเป็นเค้กที่เราไม่ชอบกินแต่เราก็จะแบบอ๋อมองว่าข้างในใส่อะไรเวลานายชอบกินข้างในใส่อะไรก็ทำเป็นหลอกถามกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็ทำมา
แล้วก็ถาม
แล้วไปหาสูตรจากที่ไหนมาครับ
YouTube ค่ะเอามาปนๆกัน
ก็เป็นสูตรของเฟิร์น
เดามั่งอะไรมั่งเสียบ้างถูกบ้าง
แล้วทำไมต้องไปเป็น pre-birthday ฮะเพราะอะไร
วันที่ห้านี่ทำงาน
วันทำงานผมถ่ายโฆษณาอยู่ครับ แล้วก็ก็พาทีมของผมกับคุณแม่ไปกินข้าวด้วยกันด้วยอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็ทำงานเอ่อเย็นวันนั้นนี่ก็น่ารักก็หาเวลาด้วยกันแล้วกัน
อ่า
เออชมตลอดเลย
ตัวเล็กเลยอะตัวเล็กเลยอะ
เออเออนักข่าวเบ้ปากนะคะ insert
เออ
อย่างอื่นด้วยไหม
มีของขวัญไหม
เออของขวัญต้องมี
มีครับมีครับ
อ่า
ซึ่งซึ่งผมแบบประทับใจมากๆเลยนะ คือมันรู้สึกว่าเป็นของขวัญที่แบบเลือกให้ถูกใจยากแต่คือเลือกแล้วเออเป็นอะไรที่เราชอบทุกอย่างเลย
รู้สึกว่าให้หลายชิ้นเหรอคะน้องนาย
ให้ก็ก็มีเค้กแล้วก็มีกล่องใหญ่อันหนึ่ง
กล่องใหญ่
กล่องใหญ่นี่
กล่องกล่องเปล่า
ไม่ใช่กล่อง
ใจมากเพราะอยากไปใส่ของ
เป็นเป็นกีตาร์ซื้อกีตาร์
เอ
ใช่
เห็นเงียบๆใส่ใจทุกรายละเอียดนะเรา
ทำไมทำไมคุณเก็บรายละเอียดเยอะเยอะได้เยอะ
รายละเอียดเยอะมากข้างหลังก็น่ารักมากนะข้างหลังกีตาร์
เขียน
เขียนว่า
แล้วพอแล้วไม่ต้องไปบอกเขา
เขาเขียนอะไรเขาเขียนอะไรเขาเขียนอะไรน้องนาย
ไม่บอก
เก็บไว้ด้วยกันพี่จะไปประกอบ
นายอย่ากลัวพี่อยู่ข้างในนะพูดมาเลย
เขาก็สลักชื่อ
อ่าจะได้เป็นแบบว่ามีชิ้นเดียวในโลก
ใช่
ถ้าลองถ้าลองเล่นยังไง
อะไรนะ
ถ้าลองเล่นยัง
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ บอกเลยรอดูครับคอนเสิร์ตพี่แจ้ครับผมเอาขึ้นแน่นอน
คอนเสิร์ตพี่แจ้จะจะใช้กีตาร์ตัวนั้นเลยขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเลย
ใช่
งานใหญ่แล้วงานใหญ่แล้ว
เก่ง
งานใหญ่แล้วนะ
การแล้ว
อ่ะเฟิร์นทำไมถึงซื้อกีตาร์ให้น้องนายเขาเห็นเขาเล่นทุกวันอย่างเงี้ย
เออเขาเขาเป็นคนเล่นกีตาร์เก่ง
โอ้ไม่เก่งไม่เก่ง นี่ก็เล่นเปียโนเก่ง
พอพอแล้วก็นั่นแหละก็คิดว่าแบบเรารู้สึกเราอยากให้แต่ก็คิดไว้แล้วแหละว่าเขาอาจจะไม่ชอบเพราะมันดูเลือกยากมากเลยอ่ะไอ้ที่เราจดชื่อยี่ห้อที่เขาชอบไป
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
อย่าให้พูดออกมาเดี๋ยวผิด ตัวผิดอะไรเงี้ยหนูก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องสีไหนแบบไหน คอกีตาร์เป็นอะไรคือทุกอย่างมันเป็นแบบเป็นศูนย์หนูก็เที่ยวถามคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ย
เออแต่ก็ก็ชอบดันเป็นเป็นสเปคที่แบบเราชอบทุกอย่างเลย
ใจ เออ
หมายถึงกีตาร์
อุ้ย มาถึงแล้วเนี่ยนายต้องตอบนะนายตอบเร็ว
ชงเอง
พี่รออยู่
นายต้องตอบ
นายตอบเร็ว
กีตาร์ก็สเปคแต่คนให้สเปคกว่า
พอก่อน
นายไม่กลัว
คนคนนี้คนนี้บอกโอย
มันแพรวพราวเอออ่ะแล้วมีคำอวยพรอวยพรอะไรให้กันไหมคะปีนี้เพราะถือว่าเป็นปีแรก ที่แบบว่า
เรื่องอวยพรก็ปกติเนาะ Happy Birthday นี่ก็ Happy Birthday
เออ Happy Birthday สิ
มันก็ต้องมีหวานๆอยู่แล้วแหละ
มันต่างจากว่ามันต่างจากเมื่อก่อน Happy Birthday เป็นเพื่อนตอนนี้ Happy Birthday เกินเพื่อน
เขาก็เตรียมเซอร์ไพรส์ให้เราซะดิบดี ซึ่งน่ารักมากๆ แล้วก็ทุ่มเทก็เห็นความใส่ใจของเขามากๆเลยเป็นคนที่ใส่ใจคนมากๆเลย
อัปเดตกันหน่อย
นั่นแหละครับ
ถ้าอย่างนั้นจะอัปเดตเรื่องความสัมพันธ์สถานะขึ้นในมา step ไหนละ
แฟนหรือยัง
จากที่เขาเริ่มจีบเริ่มอะไรมาเฟิร์น
จะให้เขาจีบไปเรื่อยๆตลอด
ผมขอนะ
ให้เขาจีบตลอดไปไหม
ผมอาสานะ
อ่ะไม่ต้องจีบแล้วพอละ
ผมอาสาขอขอจีบเขาเรื่อยๆเองผมเป็นคนอาสาเพราะรู้สึกว่า เอ่อ
ผู้จัดการถามว่าเป็นแฟนกันยัง
เออ
เออ
การมาเองละ
คือเอาจริงๆผมรู้สึกว่าการที่มีความรู้สึกดีๆให้ มันก็เหมือนการเติมน้ำมันรถอะเนาะ
เออ
ทุกวันเราใช้พลังงานใช้พลังงาน แต่ว่ากลับมาหรือว่ามีคนนี้อยู่ข้างๆก็รู้สึกว่าเป็นพลังงานที่ดีของเรา แล้วก็ผมก็อยากเป็นพลังงานที่ดีให้เขาเรื่อยๆก็ผมว่ามันมันก็น่ารักมากอยู่แล้วความสัมพันธ์ที่มันเริ่มจากเพื่อนแล้วก็พัฒนามาถึงจุดนี้
อืมเรียกว่าแฟนก็ไม่ติดอะเนาะ
ครับผม
อ่า
แฟนเราเราแล้วแหละ
ตอนนั้นคือเราเราอะ
เราเราแล้วมันเป็นเราแล้วตรงนี้
คำตอบเรามันจะต้องแบบ
คำตอบเรามีแค่สอง choice
เรียกแฟนเออเรียกแฟนติดไหม
พูดได้เลย ค่ะ
แต่ว่าการการพูดคุยกันของนายพี่เห็นด้วยแบบอยากจะพยายามแบบดูเป็นเหมือนการจีบกันทุกวันจะได้แบบเติมกัน
แต่ว่าไอ้คำเนี้ยเขาไม่ได้พูดเกี่ยวกับพี่นะ
อ่า
เขาคุยกับหนูเขาบอกตลอดว่าแบบอยากจีบไปทุกวันอยากทำให้ทุกวันของใบอะมีความสุข
เออ
พูดจริง ๆ เลยก็เลยเออรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากขัดเขาเลยอยากจีบก็จีบเลย
อ่ามันก็ได้ดูมีอะไรด้วยทุกๆวัน
อ่ะใช่
อ่า
ปากสั่นแล้วพี่นายปากสั่น
ได้ยินเจอนะเออเวลาเวลาเขิน
พยายามเก็บอาการอยู่
พี่เจอซูมชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
มุมข้างนะ
เขินนะ
ไอ้ยหนีมาอยู่ฝั่งนี้หนีมาอยู่ฝั่งนี้
กลับมานี่
ไปเจอ
ไอ้เฟิร์นกลับมานี่ค่ะ
โอ้ยนักข่าวแต่ใจจริงๆเลย
แหมผมว่าผู้ชาย
พูดอย่างนี้แล้วพิธีกรเขาบอกว่าเป็นคู่รักแห่งปี
เออเออ
เออใช่
กับคำนี้
เขาเรียกเราเป็นอย่างนี้ละ
คู่รัก
คือจริงๆจริงๆผมรู้สึกว่ามันไม่ต้องมีคำบรรยายให้ดูที่การกระทำดีกว่า
<laughs>
ซึ่งการกระทำมันก็ก็สำคัญนะครับ
เออหวานไหมคะทุกวันนี้ก็ยังหวานกันอยู่เรื่อยๆเออ
นั่นแหละครับ พัดดีไหมครับ พัดดีไหมครับ
ดีค่ะ
สวยไหมคะขอดูหน่อย
ไม่ใช่อะไรบอกอะไรกับคนที่เขาแบบว่าให้กำลังใจกับพวกเรา
เออคู่ที่แบบ
คู่เราคือรู้กันมาตั้งนานตั้งแต่ friend zone วันนี้ไม่เป็นแฟนแล้ว
ก็ขอบคุณใช่ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆจริงๆ เพราะว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราทำงานต่อไปแล้วก็ในการใช้ชีวิตด้วย แล้วก็ขอบคุณที่คอยติดตามพวกเรามาแล้วก็ชื่นชอบในพวกเราครับ ก็เอ่อหวังว่าพวกเราจะเป็นกำลังใจเล็ก ๆ ให้กับทุกคนได้บ้างนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
อ่าน้องใบค่ะ
เหมือนกันค่ะไม่มีอะไรนอกจากจะขอบคุณที่เอ็นดูพวกเราเนาะก็ไม่คิดว่าจะมีคนรักแล้วก็คอยเชียร์พวกเรามากขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ก็ขอบคุณจริง ๆ ค่ะ
โอเคเรียบร้อยค่ะ
เป็นแฟนกันแล้วค่ะเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ไม่ขอบคุณญาติผู้ใหญ่ตัวแทนสื่อมวลชนและผู้ฝ่ายชายฝ่ายหญิง
อ่ะเดี๋ยว insert นิดนึง insert กับลูก